วีรกรรมของนักรบนิรนาม สามสามสาม ที่เล่าขานจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ก็คือวีรกรรมที่ทุ่งไหหิน ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทุ่งไหหินเป็นทุ่งขนาดใหญ่นะครับ เป็นลานโล่ง แต่จะมียอดภูต่างๆ สูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรบ้าง หนึ่งพันหกร้อย เมตรบ้าง เป็นรอบพื้นที่นะครับ พื้นที่เหล่านี้ตอนนั้นเนี่ยเมื่อเวียดนามเหนือรุกหนัก ลาวฝ่ายขวาก็คือฝ่ายเราเนี่ยได้วางแผนที่จะวางกำลังทหารไทยบนยอดภูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเทิง ภูเกง ภูเซอร์นะครับ เพื่อให้เรายึดพื้นที่ภูมิประเทศสูงข่มในศัพท์ทางทหารนะครับ เมื่อเวียดนามเข้ามาเราจะได้โจมตีเขาได้หรือว่าสามารถยึดเนินเหล่านี้ได้ มันมีเนินอยู่เนินหนึ่งครับ ชื่อว่าภูเทิง มีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ทุ่งไหหินเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลอยู่แล้ว ภูเทิงเป็นพื้นที่ที่มีความสูงมาก ด้านหน้าเนี่ยเป็นหน้าผาสูงชัน เราส่งกำลังทหารกองพันที่ หกศูนย์เก้า ทหารเสือพราน บี ซี หกศูนย์เก้า ขึ้นไปยึดไว้ แต่ว่ามันเกิดเหตุนะครับ ตอนที่เวียดนามเหนือเคลื่อนกำลังเข้าตีครั้งใหญ่ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย ทหารลาวที่รักษาพื้นราบ ที่เป็นกองรักษาด่านรบด้านล่างเนี่ย ถอนตัวโดยที่ไม่บอกเรา เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับ กองทัพลาวฝ่ายขวาเนี่ยอ่อนแอมาก แล้วก็เป็นเด็กนะครับ เดินปืนเนี่ยปืนลากพื้นแล้วนะครับ อายุ สิบสี่ สิบห้า ยิงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเขาก็หนีหมดแล้ว การถอนตัวของทหารลาวฝ่ายขวานับเป็นกองพันเลยเนี่ย ทำให้ทหารเวียดนามสามารถเข้าล้อมภูเทิงได้ แล้วเริ่มขึ้นตีตั้งแต่เช้าวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ บี ซี หกศูนย์เก้า ตอนนั้นผู้พันไม่อยู่ครับผู้พันลงมาปฏิบัติงานข้างล่าง มีแต่รองผู้พันคือร้อยเอกณรงค์มาลีแก้ว นามเรียกขานนามจัดตั้งนะครับที่ไม่ใช่ชื่อจริงชื่อว่ามาลา บัญชาการรบข้างบนเนี่ยอย่างเต็มขีดความสามารถ แต่ข้าศึกเนี่ยขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาให้นึกภาพมดขึ้นขนมเค้กครับ มดตอมขนมเค้กเยอะขนาดไหน ลองนึกภาพว่าเวียดนามเหนือขึ้นฐานเราแบบนั้น ทหารไทยหนึ่งกองพันอยู่ข้างบนได้รับคำสั่งให้ต่อสู้ไว้ห้ามถอยครับ มาลาเสียชีวิตเป็นคนแรกถูกยิง ก็เหลือแต่นายทหารยุทธการร้อยโทชูเกียรติสินค้าเจริญซึ่งใช้นามจัดตั้งว่าอินทนินนะครับเข้าเป็นผู้บังคับฐานแทน พร้อมกับร้อยโทโรมชัยมงคลอีกท่านหนึ่งเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็กนะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็บัญชาการรบหลังจากที่รองผู้พันเสียชีวิตแล้ว แต่เนื่องจากว่าข้าศึกเนี่ยมีจำนวนมากกว่านะครับเรามีกองพันเดียวแต่เขาใช้กำลังพลถึงสามกองพันคือกะจะละลายเราทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเขาขึ้นมาได้เนี่ย ข้าศึกเนี่ยที่ผมไปสัมภาษณ์ ร้อยตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวงกำลังพลอีกท่านหนึ่งที่รอดชีวิตนะครับท่านเล่าให้ฟังว่าข้าศึกเนี่ยวิ่งเข้ามาเต็มคูเลตหมดแล้วบนยอดเขาเนี่ยนะครับ ร้อยโทชูเกียรติจึงตัดสินใจวิทยุ ไปที่ฐานยิงปืนใหญ่รอบข้างนะครับคือฐานยิงมัสแตงฐานยิงไลออนและฐานยิงสติงเรย์นะครับแล้วก็ได้กล่าว อมตะวาจาของท่านเลยนะครับที่ผู้รอดชีวิตยังคงจดจำได้ว่ามัสแตงไลออนสติงเรย์ ใครได้ยินเสียงผมแล้วขอปืนใหญ่แตกอากาศเหนือฐานเพราะนี่คือทางเดียวที่ผมจะรอดอยู่ได้ นะครับซึ่ง ถ้อยคำนี้ร้อยตรีสัมพันธ์แจ้งเจนเวชเนี่ยซึ่งรอดชีวิตอยู่ฐานยิงไลออนได้ยิน และท่านก็บอกว่าพี่พี่ลงมาเถอะลงมาเถอะคือให้หนีนะครับแต่เสียงเนี่ยเงียบไปแล้ว แกก็เลยตัดสินใจยิงปืนใหญ่แตกอากาศปืนใหญ่แตกอากาศคืออะไรครับปืนใหญ่แตกอากาศเนี่ยเวลากระสุนปืนใหญ่มันตกลงพื้นมันจะระเบิดแต่ถ้าแตกอากาศมันจะแตกบนท้องฟ้าเหนือจากพื้นดินประมาณหนึ่งเสาไฟฟ้าความสูงหนึ่งเสาไฟฟ้ามันจะแตกลงมาแล้วสาดลงมาเหมือนกับล่มล่มเหล็กฝนเหล็กนะครับคุณอยู่ข้างล่างตรงไหนก็ตามสะเก็ดระเบิดจะตัดหมด ร้อยตรีสัมพันธ์ให้สัมภาษณ์เราว่าแกยิงปืนใหญ่แตกอากาศเนี่ยประมาณสิบนาทีครับ ยิงส่วนร้อยตรีเจริญศักดิ์ที่อยู่ในพื้นที่อยู่บนฐานเนี่ยนะครับบอกว่าตอนที่ปืนใหญ่ยิงแตกลงมาเนี่ยมันเหมือนฝนเหล็กทหารเวียดนามที่อยู่บนฐานเนี่ยพร้อมทหารไทยนะครับที่กำลังต่อยกันด้วยหมัดรุ่นๆเลยเนี่ยต่างเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยหลบทัน แต่เมื่อปืนใหญ่แตกอากาศจบยิงจบสิบนาที เวียดนามยังขึ้นมาอีกครับ แล้วเวียดนามเนี่ยกรูไปที่บังเกอร์ของร้อยโทชูเกียรติหรืออินทนิน แล้วยัดระเบิด อันนี้เป็นบันทึกของฝ่ายเวียดนามที่ผมไปค้นมา ทหารเวียดนามเนี่ยล้อมบังเกอร์ของอินทนิน แล้วเอาระเบิดมือเนี่ยยัดเข้าไปนับสิบลูก เสียงระเบิดดังสนั่นเลย ร้อยตรีเจริญศักดิ์ซึ่งถูกจับเป็นเชลยและรอดชีวิตเนี่ยบอกว่าตอนที่แกวิ่งกลับไปหาบังเกอร์อินทนินเนี่ยไฟลุกท่วม ทหารเวียดนามเนี่ยยืนอยู่บนหลังคาบังเกอร์แล้วชูดาบปลายปืน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเขายึด บี ซี หกศูนย์เก้า ได้แล้ว นะครับ กองพัน หกศูนย์เก้า เนี่ยละลายทั้งกองพัน ทหาร สามร้อย กว่านายที่อยู่บน หกศูนย์เก้า เสียชีวิต รอดชีวิตเดินกลับไปที่ฐานยิงคิงคองปืนใหญ่ ยี่สิบเอ็ด คนครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อย คนถูกจับเป็นเชลย ซึ่งรวมทั้งร้อยตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวง ร้อยตรีเฉลิมกระตุดนาค ร้อยตรีหวานเม่นนาเกร็ด ซึ่งเราตามไปสัมภาษณ์ ทุกคนให้ภาพ scenario ที่เหมือนกันหมดเลยว่าฐานแตกและถูกจับเป็นเชลย นี่คือวีรกรรมครับของร้อยโทชูเกียรติสินค้าเจริญหรือว่าอินทนิน เขาเป็นนักรบนิรนาม เขาไปรบโดยที่ทางบ้านเองก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กองพันไหน เพราะทุกอย่างถูกปกปิดหมด แต่เขายอมเสียชีวิต ยอมเสียสละทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะปกป้องภูเทิงเอาไว้จนวินาทีสุดท้าย ต้องขอชื่นชมนะครับ ทั้งทหารไทยและทหารเวียดนาม ถ้าเกิดเราเข้าไปในพื้นที่นั้นจริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าฐาน หกศูนย์เก้า เนี่ยอยู่บนยอดเขาสูงชันนะครับ ต้องชื่นชมว่าเวียดนามเนี่ยสามารถขึ้นมาได้อย่างไร และเราเนี่ยต่อสู้ยืนหยัดได้ยังไง จนถึงเป็นเวลาถึง สอง วัน คือเริ่มต้นจาก สิบแปด มาแตกวันที่ สิบเก้า ตอน ห้าโมงเย็นนะครับ อันแรกคือเรื่องของศพของทหารที่เสียชีวิตนะครับ ณ เวลานี้เนี่ยเรามีโครงการชื่อโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้าน ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมาบนยอดภูเทิงเนี่ยยังไม่มีการนำศพของอินทนิน ของโรมชัยมงคล หรือของใครก็ตามที่ยังถูกทอดทิ้งไว้บนนั้น ยังไม่มีการนำกลับนะครับ ศพส่วนหนึ่งที่ถูกนำกลับคือเวลาที่ปะทะกันเนี่ยเราสามารถขนกลับบนฮอได้ แต่ภูเทิงทุ่งไหหินเนี่ย ฐานแตก แล้วไม่มีใครรอด รอดกลับมา ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย บนนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าศพเหล่านั้นอยู่ที่ไหน จึงมีโครงการที่จะนำเอาวีรบุรุษกลับบ้าน โดยทีมงานของพวกเราเนี่ยกำลังพยายามที่จะไปขุดค้น ซากกระดูกของวีรบุรุษเหล่านั้น เพื่อจะนำกลับบ้านอย่างสมเกียรติ ภายหลังจากที่พวกท่านนอนหนาวเหน็บห่างบ้านมานับพันกิโลเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ส่วนที่ถามว่าสงครามครั้งนี้จบลงยังไง หลังจาก สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทุ่งไหหินแตกแล้ว เวียดนามเนี่ยตีเข้าไปจนเกือบจะถึงล่องแจ้ง เกือบจะยึดล่องแจ้ง ก่อนที่จะถูกสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง แล้วก็ทหารเสือพรานอีกกองพันอีกชุดหนึ่งใหญ่เลยนะ ชุดใหญ่เลย ตีโต้กลับมานะครับ เวียดนามก็ต้องล่าถอยกลับมาที่ทุ่งไหหินใหม่ หลังจากที่ตีไปเกือบถึงล่องแจ้งแล้วนะครับ แล้วถอยกลับมาจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีความพยายามในการหยุดยิง มีการเจรจาระหว่างลาวฝ่ายซ้ายกับลาวฝ่ายขวา ก็คือคอมมิวนิสต์กับโลกเสรี เจรจารอมชอมกันแล้วก็สงบศึก เมื่อสงบศึกภารกิจของทหารเสือพรานของนักรบนิรนามก็หมดลง พวกเขาก็เดินทางกลับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ไทม์ไลน์ก็คือ สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นหนึ่งปีเวียดนามใต้แตก สองพันห้าร้อยสิบแปด ลาวฝ่ายซ้ายพลิกเกมครับ หลังจากที่เข้ามาร่วมเป็นรัฐบาลผสม มีการจับเอาทหารฝ่ายขวาที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากที่การเจรจาสงบศึกไปเข้าค่ายสัมมนา ส่วนหนึ่งเสียชีวิต ส่วนหนึ่งหนีว่ายน้ำข้ามโขงกลับมาที่ประเทศไทย รัฐบาลลาวฝ่ายซ้ายยึดประเทศลาวได้ พร้อมๆกับที่กัมพูชาเขมรแดงยึดกัมพูชาได้ทั้งประเทศ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด คือจุดเปลี่ยนครับ ที่เวียดนามใต้แตก ลาวแตก กัมพูชาแตก ณ เวลานั้นถ้าใครเกิดในยุคนั้นจะจำได้ว่าศพลอยข้ามแม่น้ำโขงมาแทบไม่เว้นแต่ละวัน เพราะคนลาวพยายามหนีตายครับ หลังจากที่ลาวฝ่ายซ้ายยึดอำนาจ เราไม่ได้แพ้ที่ลาว เพราะเรากลับมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากการสงบศึก เช่นเดียวกับเราไม่ได้แพ้ในเวียดนาม เพราะเราถอนกำลังกลับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนที่เวียดนามใต้จะแตก สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับสงครามในลาวแตกต่างจากสงครามเวียดนาม เวียดนามนี่ทุกอย่าง support หมด อเมริกันมี พี เอ็กซ์ กินอยู่อย่างสบาย มี ration แต่สงครามในลาวเนี่ย อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นสงครามลับนะการ support การอะไรต่างๆเนี่ย เรามีเครื่องบิน มีกองทัพอากาศอเมริกา คอยสนับสนุนทิ้ง บี ห้าสิบสอง ที่ทำให้ลาวกลายเป็นดินแดนที่ถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในโลกครั้งหนึ่งไปแล้วเนี่ย แต่ทหารไทยเราไปเนี่ย เราจะได้รับการสนับสนุนจากนักหน่วยของบกสามสามสาม ซึ่งอยู่ที่อุดรนะครับ เขาจะมีอาหารไปส่งนะครับ เป็นพวกอาหารสดก็มี อาหารแห้งก็มี แต่อย่างที่บอกคือทหารไทยมักจะอยู่บนภูสูงๆ และในลาวเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยหมอกมันจะคลุมหมดนะครับ เฮลิคอปเตอร์ การส่งเสบียงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย บางครั้งเนี่ยต้องอดอยาก สามวัน สี่วัน น้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงครับทิ้งลงไปจากล่มลงไปเนี่ยบางทีถังแตก นะครับหรือไม่ก็กลิ้งลงไปในหุบเขาซึ่งในหุบเขาก็คงไม่มีใครเอาเพราะข้างล่างคือข้าศึกทั้งนั้นฉะนั้นนักรบนิรนามเนี่ยอยู่อย่างแร้นแค้นแตกต่างจากการไปรบเวียดนามมากนะครับบางครั้งเนี่ยต้องเอาหมวกเหล็กมาเป็นกระทะ ต้องรองน้ำฝนนะครับเอาถุงเท้าอยากกินกาแฟไม่มีถุงชงนะครับกาแฟสมัยก่อนเนี่ยต้องเอาผงกาแฟใส่เข้าไปในถุงเท้าแล้วก็ผูกแล้วเอาต้มลงไปในหมวกเหล็กนะครับกินกาแฟกันแบบนั้นนะครับอาหารการกินน้ำดื่มไม่ต้องพูดถึง ถังสองร้อยลิตรเนี่ยเขาใช้ถังน้ำมันเขาเดรนน้ำมันเขาทิ้งน้ำมันเสร็จแล้วเขาเติมน้ำใส่เลยนะครับ ทหารเสือผาลายผมฟังว่าท้องเดินกันเป็นแถวเพราะกินน้ำเนี่ยมันเป็นกลิ่นน้ำมันนะครับน้ำมันถังน้ำมันสีแดงอย่างเงี้ยส่วนอาหารเนี่ยบางทีสองวันมาส่งแล้วเป็นอาหารสด ผักเผือกเน่าเกือบหมด ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากมากแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือคืออาวุธกระสุนอเมริกันสนับสนุนไม่อั้นนะครับแต่ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีอาวุธมีกระสุนแต่บางครั้งเนี่ยเราติดอยู่บนยอดเขายอดภูบาดเจ็บสาหัสเนี่ยบางทีไม่ได้กลับเพราะว่า เฮลิคอปเตอร์ไปรับไม่ได้หมอกมันปิดบังนะครับติดอยู่บนยอดเขาแล้วบาดเจ็บเนี่ยบางทีขาเน่าแผลเน่า สองสาม วันจึงจะกลับได้ครับผม
ในช่วงเวลาที่โลกหมุนเร็ว เราอาจลืมไปว่า เสรีภาพที่เรามีในวันนี้ ไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วย แต่เพราะมีผู้กล้าที่กล้าเสี่ยง กล้ายืนหยัดแม้ในความเงียบ นักรบนิรนาม สามสามสาม คือหนึ่งในเรื่องราวที่เราในฐานะคนไทยไม่ควรลืม ไม่ใช่เพียงเพื่อระลึกถึงอดีต แต่เพื่อให้รู้ว่า ชาติไทย เคยถูกปกป้องไว้ด้วยชีวิตของใคร
พวกเราชายชาติทหารของชาติองอาจชนะรบกล้า ตายในตายกันไม่วันยิ่งยัก ทหารของกล้าศัตรู แม้ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ให้ใคร ลบหลู่เกียรติศักดิ์นักรบไทยต้องให้เชิดชู เป็นตายต้องสู้ สุดลมหายใจ หากขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาประจนพลีชีพไปเลือดเนื้อทุกหยาดเอกราชไทย ขอให้ ชาติไทย ยั่งยืน